แคทกูตายรัว
Inventorian help Inventorian
หากคุณจะเป็นอีเวนต์ชาวอีเวนต์เรียนก็อย่าลืมซื้อพริกทอดของเรา
คุณต้องกินสิ่งนี้
ขาย
ไม่ขาย
เฮียเจ้าของไม่ยังแดกไม่ได้เลยเนี่ย
คุณคิดว่าสองคนนี้เขาทำอะไรกันครับ
เออกูต่ออยู่เนี่ยมันตีไม่โดนนี่ มันมัน delay มัน delay
โอ้พี่บอสโอ้
เหี้ย อะไรวะเนี่ย
ต่อเลย
ทำไมต้องหน้าหนูวะ
แต่มาเลยพี่
โอ้ทำอะไรกันเนี่ย
ยังคิวยังคิวยัง
รวมแรงรวมใจ รวมแรงรวมใจ หลังที่ลงมาเจอไอ้นั่นน่ะไอ้ creeper ไอ้ไอ้แมงมุมมารยาทดีอ่ะ
เออ เออ
กระเด็นไปไกลเกิน
โอ้ยใครมันติด knockback วะเนี่ย
เฮ้ยครับ
เอาเอง
ซีอีโอมาแล้วซีโอลัดช็อตเร็ว
โอ้
ซีโอปาดเอาไปทัน
เอา
ซีโอปาดมัน
โอ้ยแหลก ทำไมซีโอตกไม่เข้าอ่ะ
ปาด
เออ
เออ
ตีปิงปอง
ไอ้กันปาย
ทำไมมันดูสามัคคีจังวะไอ้เหี้ย
เป็นไงชื่อดาบเป็นไงชื่อดาบผมอะเป็นไง
อีกไกลอีก ไปไปไป
โอ้โห
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยมาจากไหนวะเนี่ย
ไอชิเมนเด้ง
ไกลอีกไกลอีก
อะไรไป
ไอ้เหี้ยเยอะมากไอ้เหี้ยต้องเห็นโอ้โห ไอ้เหี้ยเยอะเยอะจริงเยอะจริง
เสียงหัวเราะ เหมือนทอมแอนเจไอ้ทอม ตอนโดนตีอ่ะ
แต่ว่า
เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเฮียทำเฮียอะไรกันเนี่ย พอนีจู
ไหนวะอยากเห็น
อืม ผลผลิตก็ค่อนข้างดีนะแล้วก็ มี drop มีบางส่วน drop ออกมาอืมมาดูอันนี้ดิ อ๋อ เหมือนจะมีคนมาซื้อสต็อกของที่บ้านนะทุกคน ซื้อไปตั้งเจ็ด stack เนี่ย คือ จริงๆอ่ะสาเหตุหลักก็คือที่ผมทำฟาร์มนี้มาคือผมจะเอาไว้ใช้เองนะครับ แต่ในเมื่อมีคนซื้อเนาะเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวผมจะมาทำในส่วนของร้านขาย honeycomb กันดีกว่านะครับ ถือว่าเป็นผลผลิตที่ดีเนาะสำหรับ honeycomb นะครับแต่แต่แต่ทุกคนวันนี้เนี่ยเราจะมาทำในส่วนของหลังบ้านกันครับซึ่งส่วนของหลังบ้านเนี่ยผมได้ทำการดีไซน์เอาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะเป็นแนวสวนสาธารณะในเมืองหลังบ้านตรงเนี้ยทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีสะพานต่อไปตรงนู้นนะครับเพื่อจะไปเกาะตรงกลางเนาะแล้วก็สะพานจากเกาะตรงกลางก็จะต่อไปอีกเกาะหนึ่งนะครับโอเคถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปรับชม Time Lapse กันเลยครับไป วู้
I'm going out my mind. Give me some directions to get to you. To get to you, ain't gonna waste my time. I know that we got connection. I think about you. You're on my mind, on my mind, on my mind. Yeah, I'm going out of my mind, out of my mind, out of my mind, yeah. For you, my love. You drive me crazy, tell me what to do, what to do. I'm on my knees, yeah, I am begging you, begging you. I'll break the rules if it will get me to, get me to you.
We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me on. We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me on.
I'm going out my mind. Give me some directions to get to you, to get to you. Ain't gonna waste my time. I know that we got connection. I think about you. For you, my love. You drive me crazy, tell me what to do, what to do. I'm on my knees, yeah, I am begging you, begging you. I'll break the rules if it will get me to, get me to you. You're out of my mind, yeah. You're out of my mind, yeah. You're out of my mind, yeah.
We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me on. We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me on.
I don't wanna waste no time no more, 'cause I can't get you out of my mind. I can't live without your love for sure. You drive me crazy, tell me what to do, what to do. I'm on my knees, yeah, I am begging you, begging you. I'll break the rules if it will get me to, get me to you. I'm going out of my mind.
We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me
โอเคครับทุกคน เป็นไงบ้างครับสำหรับ Time Lapse ที่เพิ่งดูไปเมื่อกี้ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ Time Lapse เมื่อกี้นะครับ และก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะดูจบกันด้วยนะ เพราะว่าทำนานมากเลยนะครับ ก็โอเค เรามาดูส่วนนี้กันแบบเจาะลึกกันดีกว่านะทุกคน เท่าที่ผมดีไซน์ไว้ตอนแรกเนี่ย ผมอยากจะให้สวนเนี้ย เป็นเหมือนประมาณว่าเป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองนะครับ ซึ่งเมืองที่ผมหมายถึงเนี่ยเป็นเมืองที่ เขาเรียกว่าแบบมีตึกสูงๆอะไรพวกนี้นะ แบบพวกแบบว่าเหมือนพวก downtown อะไรพวกเนี้ยนะครับ ที่มันจะมีตึกสูงๆ แล้วก็จะมีสวนพวกนี้อยู่ตรงกลางเมืองนะครับ ก็ผมจะดีไซน์โดยให้แบบว่ามีความเป็น modern มีความเป็นสมัยใหม่ แล้วก็ มันจะดูแบบดูเรียบๆเนาะ นี่เพื่อนๆดูดิ เห็นไหม ต้นไม้ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะมีแบบว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจอะไรพวกนี้ แล้วก็มีไซมอนนั่งหลับอยู่ ซึ่งคาดว่าน่าจะนั่งหลับแหละ ผมว่านะ ใช่ไหม ใช่แหละ แล้วก็ตรงนี้มีคนสองคน ซึ่งผมยังหาหัวที่เหลือไม่ได้เนาะ เดี๋ยวผมจะไปหาหัวที่เหลือมา แล้วก็เอามาตกแต่งให้มันสวยกว่านี้แล้วกันนะเพื่อนๆ ให้มันรู้สึกว่าแบบเหมือนแบบว่าเมือง เมืองมันไม่ใช่เมืองร้างอ่ะ เออ เป็นเมืองแบบว่าที่มันมีคนอะไรพวกเนี้ยนะครับ เป็นที่พักผ่อนเนาะตรงนี้ แล้วก็เดินมาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสะพานนะครับ ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาทำตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆเนาะ แต่คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ เหนื่อยมากๆเลยนะครับ เอาไว้เป็นแบบว่าแค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อน เออ บอกแล้วสวยมาก เรียบร้อยครับทุกคน ผมเติมสต็อกพูดแล้วนะครับ แต่เติมแค่เฉพาะเวลสองนะ อ่า ไม่อยากเติมอ่ะ มันแรงเกิน เดี๋ยวมันแรงเกิน เดี๋ยวมันอาจจะมีคนตายห่ากัน และในระหว่างนี้นะเพื่อนๆ ผมก็ได้ทำการมาขุดทางที่จะเชื่อมระหว่าง Nether ตรงกลางกับบ้านผมใหม่นะครับ ซึ่งจะเป็นทางที่ขยายขึ้นมาให้มันกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับทุกคน เนื่องจากว่าทางเก่ามันแคบมากนะครับ แล้วก็ได้ทำสักที และในระหว่างนี้ครับ เราไปเปิดโปงบ้านที่ทำให้เซิร์ฟ lag กันดีกว่า ว่าเขาทำเซิร์ฟ lag จริงไหม ไป มีเสียงเลื่องลือว่า lag ที่สุดในเซิร์ฟนะครับ เราจะมาแชร์กันดีกว่าวันนี้
ไหน
บ้านขึ้นต้นขึ้นบ้านลงท้ายด้วยตัวเลข
อ๋อ ศูนย์เจ็ดสอง
ใช่เลย
กูนำหน้าไอสัตว์
โอ้โห นี่มันนี่มันฟาร์มนี่มันฟาร์มสีไม่ง้อยเลยนี่
นั่นแหละ
มันทรยศกูไอ้เหี้ย
ถ้าเราเปิดทุกฟาร์มพร้อมกันนะจะเป็นไง
ลองละอย่าอย่าเลย
มันไม่ลองไม่ได้เหรอเราต้องลองแบบกดปุ่มเนี่ยพึบมันเลย
มุดตุ้ม
เปิดจริงนะ
อ่ะเดี๋ยวจัดไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำมันกระเด็นโอเค
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยได้อยู่
ได้อยู่นี่ไอ้พวกไอ้พวกนี้
ได้อยู่แต่เซิร์ฟไปแล้วตอนเนี้ย ได้อยู่เซิร์ฟเท่าไหร่ตอนเนี้ยเฮ้ยยังได้อยู่เซิร์ฟจะไม่เซิร์ฟจะไม่ระเบิดรอรอ Data Center ไหม้ก่อนแล้วค่อยปิด โอเคผมคิดว่า Data Center ตอนนี้น่าจะไหม้แล้วแหละอืม เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับใน episode นี้ครับผมหวังว่าเพื่อนๆจะชอบและมีความสุขสำหรับการดูใน episode นี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะผมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิป iSMP และคลิปจากผมลักกี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมลักกี้ขอลาเพียงแค่นี้และไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบายสวนนี่มันสวยจริงๆเลยเนาะ แหมดูดีสับลูปแหม